การทำบาปทำบุญ มันจะเห็นตรงกันข้ามเสมอ การทำบุญการทำบาปเนี่ยพอดีไปถึงเนี่ยมันตัดปั๊บพอดีมันจะเห็นสิ่งนี้แหละมาผ่านหน้าเราตัดปุ๊บ เพราะมันเห็นเป็นกั้นเดียวจริงไหมแต่ไม่ใช่สมมุตินะไม่ใช่คิดเอานะ ความคิดจะไปว่างๆเนี่ยเพราะมันไม่มีเครื่องอะไรพอดีตัดปุ๊บมันก็อ๋อทางออกนี่เองนกจึงออกจากตุ้มไม่ได้เพราะมันตัดอันนี้ไม่ได้ เราเดินไปเนี่ยไม่ไม่มีอะไรมาติดมาพันเราไปว่างๆเห็นแล้วก็ตัดปั๊บอ๋อทนนี้เองนะพอดีตัดออกไปแล้วก็แต่ว่า คนหมดกิเลสแล้วตายจึงไม่เกิดแล้วก็ว่า คนไม่มีกิเลสตายแล้วเกิดเรื่องทนนี้เอง เรื่องทนนี้เองไม่รู้อันนี้แหละหลวงพ่อปโทแม่ พระพุทธเจ้าหรือใครพูดว่า เจริญสติปัฏฐานสี่เจ็ดปีแล้วจะมีอานิสงส์ถ้าหากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ต้องเป็นพระอนาคามีเฮ็ดมาตั้งแต่อายุสิบกว่าปีถึงอายุสี่สิบหกปีไม่รู้ทิศทางไม่รู้ทางออกเลย อยู่ในถ้ำ ไม่รู้จักรูปทรงของถ้ำแม่ไม่รู้จริงๆเมื่ออายุสี่สิบหกปีโอ้นี่ของเล็กน้อยแต่เราไม่เข้าใจความหมายนี่แหละภาษาพุทธศาสนาจับมาจากประเทศอินเดีย แต่เราไม่รู้ ว่าอะไรก็เป็นพุทธศาสนาทั้งหมดมาสะท้อนถึงว่าคำสอนละที่ใดก็ตามเราต้องฟังแต่เราอย่าไปเชื่อถือต้องเอาตัวเราประพฤติปฏิบัติให้มันรู้แจ้งเห็นจริง อย่างที่เราจะไปคาดคิดเอาไม่ได้ เดาเอาไม่ได้จะรู้ล่วงหน้าไม่ได้เรื่องนี้ พอดีมันเป็นอย่างนี้แล้วความทุกข์ก็จะไม่มีความสุขก็จะไม่มีความสงสัยก็จะไม่มีให้ว่าไม่มีอะไรทั้งหมดละ จะว่ายังไงไม่มีอะไรนี้จะว่ามีทุกข์หรือก็ไม่ใช่จะว่ามีสุขหรือก็ไม่ใช่ จะว่าอะไรก็ไม่ใช่คือไม่มีอะไรก็แล้วกันเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอันนั้นเป็นอีกคนละเรื่องกันให้เข้าใจว่าไม่มีอะไรหน่อย ถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมีทันวัน ถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมีเมื่อขาดปุ๊บเนี่ยไม่เกินพอวินาทีจะมีอันมาตัดสินให้เราทันทีก็เพราะเราเห็นแจ้งรู้จริงตำหนิของเราที่ลี้ลับก็จะเห็นทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเรายังตัดกระแสอันนี้ไม่ขาดแล้ว พระพุทธเจ้าจะด่าพระวักกะลิกหนีไปให้พ้นพระวักกะลิกหนีไปให้พ้นทันว่าอย่างนั้นเพราะเราไปติดกับความคิดติดกับความดีเนี่ยมีอารมณ์ติดเอาแปลอันนั้นแปลอันนี้เนี่ยไปไม่ได้เราพระพุทธเจ้าว่าหนีไปพระวักกะลิกไม่ใช่ติดตัวคนนะไม่ใช่ตัวคนอันนี้แต่ วางพระวักกะลิกวางความคิดอันนั้น ถ้าเธอไปติดความคิดอันนั้นไม่มีวันไม่มีเวลาจะพ้นจากทุกข์อันนี้ได้อาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะแต่เราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าหรอกเพราะว่าพระวักกะลิก ไปติดความยินดีอันนั้นเธอไปเห็นพระพุทธเจ้าอันนั้นมันเป็นลวงตา จึงไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าแท้ มันเป็นพระพุทธเจ้ามาลวงตาท่านจึงจะว่า เห็นพระพุทธไม่ใช่ทองคำเห็นพระธรรมไม่ใช่บาลานเห็นลูกสาวบ้านไม่ใช่พระสงฆ์ท่านว่าอย่างนั้นแต่เราก็เลยไปเห็นพระพุทธ เห็นพระธรรมเห็นพระสงฆ์อันนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเหมือนกับพระวักกะลิกไปติดอารมณ์นั่นเอง นี่เข้าใจอย่างสันจริงว่าให้ทุกคนพยายามเสียงพระพุทธเจ้าร้องอยู่ทางโน้นรีบไป รีบไปหาพระพุทธเจ้าเข้าไปจับแขนจับพระโอนี่พ่อเราจริงๆแม่เราจริงๆจับคนอื่นไม่เหมือนกับจับพ่อเรา จับคนอื่นไม่เหมือนกับจับแม่เราคนอื่นจะเพียงว่าคือพ่อเราคือแม่เราเราจำได้พ่อเราแม่เราอยู่ที่ไหนเราเกิดมาก็ต้องเห็นที่แต่ว่าขันพ่อ แม่ห่างยากอาจจะเมื่อยังอยู่ในท้องมันจะจำบ่ได้แท้ๆพอบุญจักหน้าพอเนี่ยถ้าเกิดออกมาแล้วต้องเห็นหน้าพ่อจริงๆแล้วก็จะจำได้จริงๆดังนั้นทางไปหาพระพุทธเจ้านี่ไม่ยากถ้าทำจริงเรารับรองได้ รับรองตัวสัจจะว่าทุกคนต้องประสบว่าต้องตาย เราจะตายโดยคนไม่รู้หรือเราจะตายโดยความรู้ เราจะอยู่เป็นคนด้วยความทุกข์หรือจะอยู่เป็นคนด้วยความไม่มีทุกข์ เอาเท่านี้ก็พอ ถ้าหากว่าเราอยู่ อยู่เป็นคนด้วยไม่มีทุกข์รีบศึกษารีบปฏิบัติทำความรู้สึกตัวมันคิดอย่าไปยุ่งกับความคิดมาเอาไว้ความรู้สึกนี่เองเลยทุกข์ต้องกำหนดรู้ตัวนี้เป็นก้อนทุกข์ มันเป็นก้อนทุกข์อันนี้มันเคลื่อนมันไหวอยู่ตลอดเวลา สมุทัย ต้องละตัวคิดเป็นตัวสมุทัยสมุทัยจึงทำให้ทุกข์เกิดมันยิ่งเป็นฝาบังอยู่อย่างนี้เมื่อมันคิดขึ้นมาปุ๊บเรามาหาตัวนี้มาหาตัวนี้มันขาดผู้เดียวมันมักต้องเจริญทำความเคลื่อนไหวได้มากๆนิโรธทำให้แจ้งจะรู้ได้เห็นได้เข้าใจได้จริงๆพระพุทธเจ้าทั้งจึงสอนไว้ สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นคือไปถึงที่สุดของทุกข์ แต่เป็นของทุกคนเป็นสมบัติของทุกคนจึงว่านิพพานสมบัติสวรรค์สมบัติเป็นสมบัติของมนุษย์ไม่เป็นสมบัติของสัตว์เดรัจฉานดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ตัดกระแสอันนี้แล้วมันจะไม่เข้าถึง มันจะไม่เข้าถึงจริงๆที่พูดให้ฟังในวันนี้คือว่าเพราะประมวลความรู้มาแล้ว มาอบรมกรรมฐานตั้งแต่วันที่สามสิบ พูดให้ฟังเช้า เย็น สันเช้าสันกลางวันหลวงพ่อพูดถ้าหากไม่จำเป็นแต่โดยมากก็ต้องพูดทุกวันวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่สี่เดือนมกราเป็นปีใหม่แล้วสองพันห้าร้อยสามสิบนักปฏิบัติก็มีผู้ที่ยังไม่ได้มาปฏิบัติจากที่ก็มีแต่บางทีไปปฏิบัติที่อื่นมันก็มีนะหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจะมาปฏิบัติที่นี่ให้เรารู้ให้เราเข้าใจอย่าไปเหลวไหลไร้สาระหลวงพ่อเคยถามคนมาหลายคนแล้วอย่างน้อยพันคนมี คุณเกิดเมื่อไหร่ เขาว่าเกิดเมื่อนั้นเมื่อถามคุณก็ได้คุณอายุกี่ปีแล้ว
สี่สิบสาม
สี่สิบสามปี พ่อคุณจำได้ไหมพ่อคุณอายุกี่ปีคุณคุณนะพ่อคุณตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายได้เดียวโอ้แม่กันยังนะ
ยังครับ
อ๋อหลวงพ่อขออภัยได้เดียวพ่อคุณสอนคุณคำแรกที่สุด จำได้ไหม แน่ แล้วจะไปเชื่ออะไรสิ่งเหล่านั้นเพียงอายุสี่สิบกว่าปีก็ยังจำไม่ได้แล้วคนเนี่ยมันนั่นแบบ โอ้ยพูดมากมันก็ไม่ค่อยดีแต่มันก็จำก็ต้องพูดเพราะเราพูดความจริงป่านนั้นอย่าจื้อซาดได้นี่จะเพียงเกิดมาอายุสี่สิบกว่าปีก็ยังจำไม่ได้แล้วนี่จะว่ายังไง เนี่ยคนเนี่ยมันเข้าใจผิดกันจริงๆเนี่ยจึงว่าเหลวไหลไร้สาระท่านว่า นี่แหละ กระตัดกระตุดมนยันเครื่องรางของขลังดูเลือกงามยามดี สิ่งที่ไร้สาระมีไว้เพื่อทำไม มีไว้เพื่อหลอกคนโง่เท่านั้นเองคำว่าคนโง่อย่าสุเครียดเด้คนบูฮู้จักว่าทั้งกระแทนน้อยนึงแต่ความจริงคนบูฮู้จักกับโง่ไม่อันเดียวกัน โง่แล้วอย่างเป็นอย่างสันเป็นบ่อย่างให้เขาหลอกเขาต้มอย่างสันคันคนสลาดคนฮู้จักที่มาตัวเขาได้อย่างไรเขาว่าก็สร้างเขาแล้วเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเขา นี่แหละมันตัดบัวขาดทั้งหมดเลย แม้ไปเจริญวิปัสสนาก็ยังตัดไม่ขาด ให้ทานมันก็ยังตัดไม่ขาดรักษาศีลมันก็ยังตัดไม่ขาดเพราะมันเป็นพลุงตุงตัง มันอีลุงตุงตังว่าถ้าเป็นวานนะ บทบทอย่าว่าไปแล้วข้อนะบทต้องว่าไปก็เป็น มันท่วงเราไว้ท่วงความเจริญไว้เลิกทั้งหมดเลย เอาแต่ความรู้สึกอันเดียวนี้เท่านั้นเองจะว่าความรู้สึกได้เป็นปัจจุบัน ไม่เป็นอดีตไม่เป็นอนาคต รู้เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้เมื่อกี้นี่มันไปแล้วอย่าไปสนใจมันยังว่ามันคิดแล้วก็แล้วไปมันคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามเอาปัจจุบันนี่แหละเดินไปเดินไปมันจะเป็นเองมันความเป็นเองมันมีอยู่เรียกว่าสัจจะ มันจะตัดเองมันนี่ว่าสัจจะตัวเนี้มันเป็นเพชรจริงๆและมีมัดทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ทำไมเราไม่ หงายของที่คว่ำเพราะเรื่องอะไรเพราะเราไม่รู้จักวิธีหงายของมันหันแน่นเข้ามาสิทำไมจึงไม่หมุนออกไปมาไขออกมา แล้วคนผู้มาให้แบบนี้เอาหันเข้าไปหันยิ่งหันก็ยิ่งติดแบบนี้ หลวงพ่อมาให้กุญแจปักตายกับกุญแจเรือนถ้ากุญแจปักตายเอาสวมเข้ามาน็อตนั่นเสียหมุนแต่ถ้าน็อตมันไม่ดีก็หมุนคนเละมันมันจะไม่ติดเอากุญแจปักตายเข้าไปหันจับยาวๆที่ท่วงที่มันไปเองถ้าจะจ้อบิดตรงที่มันไม่ไปมันเป็นสิมันติดเนี่ยเอาใส่กระแจปักตายจับงูเลยไขเลย นี่เหมือนกับกุญแจ กุญแจนี้ไปไขซุกเข้าไปบิดปั๊บน้อยเดียวเนี่ยออกมาทันทีความรู้สึกนี่เป็นกุญแจลูกเอก เป็นกุญแจลูกเอกจริงๆเป็นกุญแจที่พระพุทธเจ้าวางไว้ให้ที่ว่าศึกษาของเก่าไม่ศึกษาของใหม่แต่มาให้เห็นว่าโอ๊ยมันเฮ็ดไม่ดอกแต่มันไม่มือนี้แต่มันเก่าตั้งแต่เป็นไหนเกิดมาต้องเป็นรถอันเนี้ยจึงว่าศึกษาของเก่าแต่คนไม่เข้าใจว่าหาว่าเป็นของใหม่ไม่ของคนนั้นแต่มันเก่าของเราของเก่าแท้ๆเรามาค้นให้มันเห็นของ เก่าเรามาเห็นเมื่อนี้ก็เป็นของเก่าเมื่อนี้แต่ของจริงนั่นน่ะมันเป็นของเก่าอยู่แล้วเราไม่ศึกษาเพิ่งมาเห็นเขาว่าเป็นของใหม่ความจริงเป็นของเก่า เห็นว่าคนเกิดมารู้จักพ่อแม่มาเคลื่อนไหวไหมบ่ ศึกษาความรู้สึกนี้เองของเก่าแท้ๆเนี่ยเกิดมาก็รู้สึกอย่างนี้เลย แต่เรา ไม่ได้เกิดมากับพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เป็นอย่างนั้นมาจึงว่าของเก่าแท้ๆพระพุทธเจ้าจึงว่าสอนเรื่องของเก่าจริงๆพวกเรามาทำนี่ก็ทำเรื่องของเก่าจริงๆอยากให้รู้ต้นตอของเก่าจริงๆมันเป็นอย่างอันโทสะโมหะโลภะนี่มันก็ไม่ได้มีอยู่ที่เรา เพราะเราลืมของเก่าเหล่านี้เอง พอดีคนมาพูดนะปุ๊บวางตัวนี้ไปฟังตัวนั้นแน่เข้ามาตบหน้าเราแล้วแน่สู้เขาไม่ได้แล้วเขาใส่เอาแล้วปั๊บนึงเนี่ยจะไปสู้เขาได้ทำไมคู่ต่อสู้ อันนี้มันเป็นของจริงไง เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีโกรธไม่มีโลภไม่หลงเลย พอดีพูดได้เอื้อปั๊บเลี้ยวเบื้องหน้าเขาแล้วเนี่ยลืมโตไปแล้วอันคนหลงตนลืมโตเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายร้ายกาจอย่างหนักที่สุด พระพุทธเจ้าพระยังสอนว่าเธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดในทันว่าแล้วว่าประมาทเป็นอย่าง บ่ประมาท คือไว้พอไว้แม่อันนั้นก็ถูกอยู่บ่ประมาทให้รักษาศีลอันนั้นก็ถูกอยู่บ่ประมาทได้เพิ่นว่าอย่าหลงใจเพิ่นว่าอย่างนั้นมันคิดมาให้รู้จักเพิ่นว่าอย่างนั้นให้หลวงพ่อว่าภาษาบ้านหลวงพ่อเสีย พอได้ลงคงคิดปั๊บประมาทแล้วนั่น ประมาทแล้วบ่ได้เห็นของสิ่งเขาจิมาไว้เขาเมื่อใดบ่รู้จักเนี่ย พอได้มาว่าเอาแล้วบัดนี้ต่ำตุ๊บเลยนะเจ็บบ่นั่นนะนั่นเขานอกเอาแล้ว บัดนี้เอามาคู่ต่อสู้มาเอามาแล้วตีใส่หลุมตาปั๊บเลยเนี่ยนี่มันได้เป็นเซมเปียนเนี่ยไวที่สุดความเร็วอันนี้มันไวที่สุดเนี่ย พอดีคู่ต่อสู้มาปั๊บใส่หลุมตาเลยอันนี้เป็นเบื้องต้นที่สุด เบื้องต้นที่สุดอันเนี้ยจะเดินไปหาทางโน้นต้องเข้าจุดนี้ก่อนจึงว่าให้รู้สึกอันนี้ก่อนรู้สึกเข้ารู้สึกเข้า มันบ่เป็นอย่างเหนียวแล้วบัดนี้ กิเลสเขาก็อย่างเหนียวโยนเสร็จปุ๊บเป็นของแข็งนั่นสิแล้วหลวงพ่อเคยให้มูล เทมปั๊บเนี่ยแสดงขึ้นมาปั๊บเลยนี่มันของแข็งต่อแข็งของแข็งกระทบกันแล้วหนีจากนี้ไปเลยเนี่ยไปให้พ้นเลยอย่าไปติดต่างๆดังนั้นที่หลวงพ่อให้ข้อคิดมานี่ของง่ายที่สุด ปุ๊บไปซีเห็นทันทีเลยอันนี้เราหลับตาโยนที่เมื่อกี้เห็นทำไมนี่ไม่เห็นเลย เพราะเราไม่ฟังเสียงอะไรอยู่ว่าพระพุทธเจ้าเรียกมามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไม่ไปเลย ไม่ไปจริงๆคนเนี่ยจำนวนคนไทยถือศาสนาพุทธ คนเท่าไหร่จากล้านนึง จากล้าน เนอะ แล้วว่าคนไทยทั้งหมดกี่ล้านคน ห้าสิบล้านห้าสิบล้านคนจะไปหาพระพุทธเจ้าไม่ถึงล้านคน ถ้าไปหาพระพุทธเจ้าตั้งล้านคนแล้วเมืองไทยไม่ได้เป็นอย่างนี้ จริงๆเรื่องเนี้ยแม้การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยโอ้โหมันน่าคิดจริงๆ พระพุทธเจ้าบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้มันก็ไม่ไป เพราะเราไม่รู้ นึกว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นจริงแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ขัดคอคนเขาทำไปเขาตามท่านจึงว่าพยายามเข้าถึงคนเท่านั้นเองเข้าถึงเขาแล้วเขาจะได้รู้ ที่ว่าความทุกข์ความสับสนวุ่นวาย เราก็เคยได้ยินมาแล้วหลายคน ที่เคยพูดให้ฟังมานี่บวชมากันนานหลายคนเรียนจบปริญญาเอกก็มีกันหลายคนแต่พูดไปคนละเรื่องกัน นึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อจะก้อนเสื้อไปทั้งหมดเลย ไปเรียนมนต์คงนำครูบาอาจารย์เนี่ย พอเนี่ยปฏิบัติธรรมรู้เบื้องแรกที่สุดอันนี้ อมธุลีโทลีคอกูมีแผ่นทองกังพาสันหน้าผากกูแก้นปันหินตีนกูแก้นปันเหล็กสัน ขนแข้งกูท่อน้ำคาขนขากูท่อขนเม่นกูจะเต้นไปได้ห้อยโยชน์พันวาพญามนทั้งหลายจะมากั้งมาบังตนกูสันพอดีแมงงอดตกใส่ขาเนี่ย เบิ้งแมงงอด ตัวแมงฟองนะ รู้จักรูปนามมารูปลงขอว่ามีอะไรปะโถ สมมุตินี่จริงๆแม่มันบังจริงๆเมื่อใดจึงจะเปิดโลกอันนี้ได้ เปิดได้ตั้งแต่เมื่อนั้นมาถึงเมื่อนี้โอ้ยพระเจ้าว่ายังในเรื่องของเขาจริงไม่เป็นนกติดตังแล้วหลวงพ่อเดชนี่ไม่เป็นจริงๆพระเจ้าว่าอย่างไรตายแล้วเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ไม่สงสัยเลยแล้วอยากเกิดก็ได้เกิดไหม หรือไม่อยากเกิดได้ไม่ได้เกิดไหมไม่เห็นหรือไม่รู้เพราะตัดเส้นนี้ไม่ขาดเลยถ้าตัดอันนี้ขาดแล้วไม่ต้องถามใครเลย ใครจะมาถามปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้สักทีเลยหลวงพ่อเคยถามปัญหาครูบาอาจารย์มาหลายคนแก้โน่นแก้นี่ไปมันไม่ได้แก้ทั้งทุกจุดเลยขันแข้งเนี่ยไปหยิกศีรษะที่นี่มันไม่มีแรงเลยบัดนี้อ้อยไม่ต้องถามใครมันขันแข้งจับปั๊บมีแรงทันทีเลยอย่างที่หลวงพ่อพูดให้เนี่ยหลวงพ่อพูดทั้งวันก็ได้ให้พูดจนหมดลมหายใจก็ได้นี่แปลว่ารักษา อวัยวะรักษาชีวิต เราหมายความว่ายังไงเสียสละเงินทองเสียสละชีวิตหมายความว่ายังไง เราก็ต้องการพูดความจริงให้คนฟังเท่านั้นเอง บัดนี้เราไม่ต้องการความจริงเสียแล้วคนที่พูดก็ไม่ต้องการพูดความจริงเสียแล้วบัดนี้เราพูดได้ว่ายอมเสียสละทรัพย์ยอมเสียเงินเสียทองเพราะบ่อยากตายพูดได้ แต่เมื่อเอาจริงๆแล้วพูดไม่ได้เลย ดังนั้นคนที่จะพูดได้ก็ต้องยอม หลวงพ่อเป็นโรคมะเร็งเอาตัดเลยหมอเขาเก่งต้องตัดทันทีเลยเขาไม่กลัวเลยคนจะตายเลยไม่กลัวเลยเขาจะตัดทิ้งเลยหลวงพ่อตัดกระเพาะหลวงพ่อเขาตัดออกเลยหมอเขาไม่ยันหลวงพ่อตายถ้าที่สองเขาตัดลำไส้ออกเลย คนที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยอ้าวมาเลย พวกพวกคุณกล้าจับมือได้รับรองว่าไม่เกินสามปีแต่เป็นคนจริงซะด้วยนะนี่จะว่า เป็นหมอที่จะให้ยาไม่ใช่ให้ยากินแก้โรคประสาทนะอันเนี้ย ไม่ใช่ให้ยากินแก้ ปวดหายนะ จะเอาโรคให้หายอันเนี้ย ต้องตัดทิ้งเนื้อลายนะถ้าไม่ตัดเนื้อลายมันจะกลับคืนมางอกอีกคือมะเร็งเนี่ยหลวงพ่อไปตัดหุ่นแล้วนำอีกหมอเขาว่าหลวงพ่อจะหายไปได้ห้าปีไม่ถึงห้าปีเลย ได้สองปีปีที่สามกลับคืนมาแล้ววันนี้หมอเขาบอกว่าจะได้สามจะได้สองปีเลย ได้มาแล้วเก้าเดือนแล้ว ยังยังพอได้อยู่อันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหลวงพ่อกล้าตัดสินอ้าวตัดเลย ถ้าหากได้ตัดสินใจขนาดนี้ผ่าตัดไม่ได้เลยเป็นหมอจะไม่ได้เลย หมอที่ไปลูบคำลูบหาเอายาแก้ปวดให้กินแล้วเราจะไปกินยาแก้ปวดโรคไม่หายรับรองไม่หายจริงๆถ้าไม่ผ่าตัดจริงๆอ่ะอ้าวนิ้วมันเป็นโรคตัดทิ้งซะนิ้วนี่อ้าว แขนเป็นโรคตัดทิ้งนี่คือคุณอะไรคุณที่เป็นครูมานี่นะขาเปะนะครูครูอย่างก็ครูเนี่ยนั่งอยู่ที่นั่นนะ ก็ต้องตัดใช่ไหมครับ มันมันเป็นโรคเนี่ยต้องตัดหมอก็ต้องให้ยารักษามันจะไม่มันจะหายได้อันนี้คันปะไว้เนี่ยเป็นโรคเลยมันจะกินไปทีละกินไปทีละผลที่สุดตายเลยเนี่ยอันเราไม่กล้าตัดทุกวันนี่ก็เพราะว่ายังไม่มีหมอเรียนจากเมืองนอกมาพอดีเราไปเจอหมอเมืองนอกเอาตัดแล้วนะผมไม่กลัวดอกเอาตัดเลยแต่ขอให้ผมหายจากโรคก็แล้วกันมาเถอะเอา รับรองได้สามปีมีเงินเดือนเท่าไหร่ตั้งอัตรามาเลยเนี่ยกล้าได้อย่างนี้แหละมีเงินเดือนสิบบาทเอาปฏิบัติถึงสามปีนะจะคิดให้วันละสิบบาทก็ได้จริงๆนี่จะมาคนพูดจริงกล้าจริง แต่เพียงว่าจะให้ลดโทสะโมหะโลภะเนี่ยอ้าวให้เวลาหนึ่งปีไม่เกิน เพียงลดได้อันเนี้ยอ้าวจะให้มันถึงที่สุดของสุขเอาให้เวลาสามปีสามปีใครมานั่งสามปีนั่งอยู่คุยกันที่ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วสามปีต้องเป็นคนเสียสละจริงๆทุกไม่มี สนุกไม่มีอ้าวเนี่ยทำมันจริงๆเนี่ยอ้าวหลวงพ่อคิดว่าไม่เกินสามปีเพราะตำราบอกไว้แล้วว่า อย่างนานเจ็ดปีอย่างกลางเจ็ดเดือนอย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวันมีอานิสงส์สองประการหนึ่งเป็นพระอรหันต์หากไม่ได้เป็นพระอรหันต์นั้นต้องเป็นพระอนาคามีอันนั้นเอาไว้ตำรา หลวงพ่อทำมาแล้ว ตั้งแต่อายุสิบกว่าปีถึงอายุสี่สิบหกปีไม่รู้ เมื่อมาทำแป๊บเดียวมันรู้ไหมทุกคนก็ต้องจะรู้อย่างนี้แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะเพราะหลวงพ่อเห็นแล้วเนี่ย ไปปฏิบัตินำกัน หลายคน แต่ว่าเคยพูดให้ฟังนะรู้ไม่เหมือนกันเพราะความตั้งใจไม่เหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญนะนี่กันหลวงพ่ออยากรู้อยากเห็นจึงว่าไม่สนใจกับเพื่อนเลยนายห้อยพ่อมุกเนี่ยเป็นคนชอบพอกันดีโอ้ยไปคุยหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อหาวิธีนี้ตากแดดหลวงก็ไปยืนอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวอ้าวไม่ต้องเอามาสามวันนะไม่มาแล้วนี่ เพราะว่าเราอยากมีพรรคมีพวกเนี่ยให้ค่ามูเดียวกันซะดีกว่า อันนี้ก็คือการอันนี้ปัญหาเสียสวัสดิ์เอาไว้อย่างนี้ อยาก จึงเข้าให้พวกใส่พลานหินนะท่าน อยากมีศีลมีธรรมให้ข้าพอตีแม่ อยากให้คนมาแวะข้ามูเดียวกันอยากมีศีลมีสันให้นอนดีเพื่อฝุ่นเป็นวาสัน ไม่รู้หลวงพ่อเจ้าก่อนโอ้ยบัดเดี๋ยวนี้คำพูดเป็นเล่นอันนี้เป็นการสนุกสนานว่ากันเพื่อมันเพราะหูคนนั่นเองแต่ไม่ต้องพูดอย่างนั้นเลยอ้าวทำอย่างนี้แหละ ทำให้ติดต่อกัน เนี่ยพระพี่เลี้ยงอยู่วัดสนามไหนก็มีหลายคนแล้วเดี๋ยวนี้จะว่าเปิดอบรมที่นี่ไม่เอาอย่างเดิมแล้วเป็นปฏิรูป ไม่ใช่เป็นปฏิวัติแต่ปฏิรูปพระพี่เลี้ยงจะเข้ามาเอาเอาเลยข้าเจ้าบ้านหลวงพ่อเนี่ยมอบหัวเข้ายางมอบหางเข้าลกว่าสันเป็นวานคือมอบให้มาสอนแล้วต้องสอนทันทีเลยไม่ต้องพูด เอาพูดให้ฟังทำไมไม่ต้องเป็นปฐมฤกษ์อะไรอะไรนะ คันถ้าเป็นปฐมฤกษ์อยู่มันไม่ได้รู้อ๋อเดินจงกรมที่เอาเดินให้ดูเลยเอาทำจังหวะทำให้ดูเลยพระพี่เลี้ยงอันผมรู้สึกนั่นแหละเป็นปฐมฤกษ์ เพราะให้เขารู้สึกตัวเพราะเขาไม่เคยรู้สึกตัวนี่สอนเรื่องนี้ไปเอารับรอง รู้เรื่องรูปนามเนี่ยเอาให้สามสิบวัน กำหนดเอานะสามสิบวัน ไม่พลาดเลยถ้าพลาดจะเสียสตางค์ให้เลย เอาเดือนนึงเท่าใดตั้งอัตรามาเลยแต่ว่าคันถ้ารู้แล้วจะทำยังไง ก็ต้องมาสนับสนุนเป็นวันอย่างนี้เนาะ <laughs> นี่อ้าวบัดนี้ทำจะเพียงให้ละความโกรธเนี่ยเบาลงเอ้าให้เวลาปีหนึ่งสามร้อยหกสิบวัน ถ้าหากเราไม่รู้เอ้าคิดให้เลยอัตราเงินเดือนเท่าไหร่คิดให้เลยถ้ารู้แล้วยังได้บัดนี้เอ้าต้องสนับสนุนคนว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นจึงว่าพุทธศาสนาจะเจริญขึ้นมาได้จริงๆถ้าหากคนไทยศึกษาตามหลักวิชาการของพระพุทธเจ้าจริงๆเดี๋ยวนี้เราไม่รู้หลักวิชาการของพระพุทธเจ้า เราก็ไปดูตำราพุ่นตำรานั้นอาจจะผิดก็ได้ถูกก็ได้จริงว่าแผลในของเราคนอื่นจะไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆมันอยู่ที่ที่รับก็ได้เมื่อแผลของเราเราต้องรู้เองจึงว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแท้เป็นว่าอย่างนั้นเนี่ยซึ่งคนไม่รู้เราก็ต้องรู้ที่ของเรา เอาคุณเป็นแผลอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหมตำหนิแผลอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ไหน <laughs> คนอื่นไม่รู้อันนี้แหละสัญญาจึงว่าสัญญาตัวนี้แหละจึงว่าเป็นสัญญาแท้ๆไม่ใช่สัญญาว่าเกิดเมื่อนั้นวันนี้อันนั้นยังไม่ถูกต้องการทำบุญวันเกิดคือว่ารู้จักสภาพภาวะอันนี้เมื่อใดแล้วนั่นแหละเป็นการทำบุญวันเกิดเกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดการเห็นแจ้งจึงว่าจิตใจเบิกบานล่าเริงจึงเป็นบุญแท้จึงเป็นการทำบุญวันเกิดแท้ๆอันนั้นโอ้พอแล้วว่าง เนี่ยเอาละที่ได้พูดให้ฟังมาวันนี้ก็เห็นว่าสมควรและจะพูดมากก็ยังวิ่งมากไปขอให้เราไปตัดวงจรให้ได้นะถ้าหากไม่ตัดวงจรไม่ได้อย่าไปนอนหลับทับจิต เราจะมีปัญหาขึ้นมาอย่างหนักทีเดียว ที่อาตมาได้นำธรรมะมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ววันนี้เป็นวันที่สี่วันอาทิตย์ที่สี่ในขณะนี้ก็บ่ายสองโมงกับ ห้าหกเจ็ดนาทีนาฬิกาหลวงพ่อนะอาจจะไม่ตรงกันนะของคนอื่นอาจจะเป็นอย่างนึงแต่ว่านาฬิกาใครนาฬิกาเราดูของใครของเราที่ว่านี่แหละสัมมาทิฏฐิของคุณ ยังไม่ถึงเที่ยงของผมมันถึงแล้วผมก็เชื่อของผมที่เพราะผมเคยใช้ของผมเนี่ยผมจะไปเชื่อของคุณทำไมเนี่ยเขาจะอย่างนั้น <laughs> จึงว่าขอให้ทุกคนทุกคนจงตั้งอกตั้งใจทำความรู้สึกอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนให้ว่าเข้าห้องน้ำห้องส้วมทำความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา อันนี้แหละ เป็นแผลเราเป็นสัญญาตัวนี้จะทำให้วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเมื่อสมบูรณ์และปัญญามันจะรอบรู้ทันทีคำพูดน้อยๆแต่มันมาก ดังนั้นอาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระอรหันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจว่าซื่อๆได้นี่ เนี่ยเพราะว่าให้มาเตือนมู่ซื่อๆได้นี่เตือนจิตสกิจใจของพวกเราให้พวกเราทำความรู้สึกรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงอย่างที่ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้รับรองจะเสียสละทรัพย์เพราะอวัยวะจะเสียอวัยวะเพราะรักษาชีวิตจะเสียชีวิตเพราะรักษาความจริงอันนี้เอาไว้จึงว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันคำพูดเนี่ยพูดที่ไหนหลวงพ่อก็ไม่ได้พูดคำนี้หลวงพ่อไปไม่ได้ พูดที่ไหนก็ตามพูดไกลๆหลวงพ่อก็ต้องมาพูดที่นี่ถ้าไม่มาพูดที่นี่หลวงพ่อไปไม่ได้จึงว่าความจริงพวกท่านก็จะประสบจริงๆตกเหว ถ้าหากว่าไม่มีวิธีจะตกเหวทุกเสี้ยทุกหนามจริงๆขอให้ทุกคนจงประสบพบเห็นเอาในชีวิตนี้จงทุกๆคนเทอญ